ผมก็ แนะนำร้านอร่อยนะครับ วันนี้สำหรับสายอาหารอีสานนะครับ อาหารที่ทานง่าย ๆนะครับ ร้านนี้ผมมาใช้บริการบ่อย อยู่ในซอยสีเวียงนะครับพิกัดก็ตรง ใกล้ๆกับทางเข้าโรงพยาบาลเจริญโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับ เลิศศิลป์ อยู่ในเขตบางรักนะครับ ซอยนี้ก็เป็นซอยสีเวียงนะครับ เป็นร้านขายอาหารพวก อาหารอีสานนะอาหารสำเร็จรูปนะครับ ก็คือทำ กินเสร็จแล้วกินได้เลยนะ รสชาติถูกปากอะร้านนี้นะ มีแกงเห็ดด้วย แต่วันนี้รู้สึกเห็ดจะหมดนะครับ ก็มีพวกอาหารอีสานต่างๆนะครับ เมนูเด็ดก็ ประเภทปิ้งย่างนะครับ มีทั้งหมูห่อหมูแล้วก็เครื่องในนะครับปลาดุกไก่ ปลาส้มปลาหมึกไข่นะครับ แกงขี้เหล็กพี่น้อง ใส่หนังน้ำนะครับ ต้องบอกว่าร้านเนี้ยเขาทำรสชาติเหมือนทางของอีสานเลยอะคือรสชาติได้เลยอะนะอันนี้
450จ้า
เป็นอย่างไรค่ะ
ออมไก่จ้ะ
ออมไก่นะครับผม แล้วก็
ข้าวเหนียวจ้ะ
หมกหมอนะครับ
แล้วก็เริ่มอีกด้วย
แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นอันป่นมาครับ
ปนกบ
ป่นกบโอ้มีหอดป่นกบนะครับ ปลาร้านะครับ แล้วก็ลาบปลาดุก ซุปบักหมี่นะครับ ผม นี่อันนี้มันเป็นหมูป่ะครับ
จ้ะ
หมูปิ้งอันนี้ไม่แล้วเท่าไหร่ครับ
40 บาท
20ป่ะครับ
40 จ้า
40นะครับ ผมอ๋อ40ปลาดุกนะครับปลาดุกตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้ย่างหอมๆเลย นะครับร้านนี้คือปกติผมจะมาซื้อนะครับก็จะเป็นพวก แกงเห็ดนะครับคือหลักๆเลยผมชอบกินแกงเห็ดนะเห็ดก็เขาก็คือเห็ดป่านะเห็ด แต่วันนี้ก็มีอยู่นะเขาใส่หน่อไม้นะครับแกงใส่หน่อไม้ลาบปลาดุก ปนแห้งนะครับซุปบักมี่นะครับ ร้านนี้รู้สึกว่ารสชาติมัน ได้เลยอ่ะได้เลยนะผมซื้อไปกินบ่อย แนะนำร้านนี้นะครับ ยังมื้อนี้คือบ่มีแกงเห็ดเป็นจังได
มันบ่ทันได้ออกตั่ว
มันเบิดงามบ่
แม่น
อันเห็ดละโงกเห็ดหยังจังซี่เขาเอามาจากไสนะ
อุ๊ย เขามาจากทางไอ้เมืองกาญทางเหนือ
อ๋อ
อืม
คือว่าบางหม่องนะเขาแกงมันสิเป็นแบบว่ามันสิบ่มีรสชาติเห็ดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมากินแล้วผมว่ามันคือจังหามาจากป่าเลยนะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
ได้รสชาติเห็ดนะครับ
แม่น
อ๋อ
เห็ดมาจากป่าเลยแหละ
มีเห็ดหยังไงครับส่วนหลาย
เห็ดตะไคร้ก็ดอกงาม อืม งาม
อ๋อก็ขายถุงละจักบาท
ถุงละ50 บาท
ถุงละ50 บาทนะครับก็รสชาติดีนะครับผมมากินแล้วผมว่ารสชาติมันคือจังเขาหามาใหม่ๆหรอกแม่นครับ
แม่น คือจั่งบ้านเราคือจั่งมาจากป่า
คือว่าบ่ได้มาดัดแปลงหยังหลายนะครับใส่ผัก
แม่นค่ะ ใส่ผักติ้วผักไอ้ใบแมงลักเรานี่แหละ
ติ้วผักติ้วแล้วก็
อืม
บ่ได้มาดัดแปลงแบบแกงเห็ดทางภาคกลางแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อได้รสชาติเนาะ
อันนี้ลาวแต้
โอ้โห มาจากจังหวัดใดครับ
ๆ มาจากร้อยเอ็ดจ้ะ
อ๋อครับผมอยู่ยโสเด้อ
เจ้โอ้ยมาจากทางบ้านเดียวกันเลย
ครับผม อ๋อครับผมก็เลยเสรภูมิไปหันแหละครับบ้านผม
แม่นใกล้ๆกันเขาอยู่อำเภอเมืองนั่นแหละ
อันนี้ก็ อ๋อเหรออันนี้ก็พิกัดในซอยสีเวียงนะครับเด้อก็
จ้า
แนะนำร้านอร่อยร้านหนึ่งมื้อนี้มากับข้าวเบิดพอดี <laughs> ได้แนวอีกแนวหนึ่งนะครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ